ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับ เบิ่ง พังลงมาแล้วบัดนี้ มีน้ำ ฝั่งนี้มีน้ำส่ำนี้ล่ะ ไปเบิ่งฝั่งอื่น น้ำในไฮ่นาครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ ตกมารอบนี้น้ำหลายวะ นี่นะครับ น้ำฝั่งนี้ครับ โอ้ มีน้ำฝั่งนี้แล้ว โอ้ ฝั่งนี้ก็พังคือกันนะครับ ป่ากล้วยอยู่ทั่วเลย โอ้ สุดยอดเลย น้ำพัง ฝั่งนี้ก็ทันได้เผาหัวถ่าน หาหยังก็เฮ็ดทางอะ ถ่านก็ทันได้เผา เรียบร้อย นี่ฝั่งนี้ครับ โอ้โห น้ำหลายครับ น้ำมันท่วมไฮ่นาตัวนี่มา พุ้นนะ เต็มหมดเลย น้ำท่วมหมดเลย น้ำท่วมแตง เก็บแตงแล้วครับมื้อนี้